นักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่เชอรี่เข็มอัปสรค่ะ เมื่อวานนี้ก็มาด้วยเดี๋ยวก่อนนะนี่ไง
อืม
ค่ะ ก็มาต่อคิวบริจาคของกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็ลงเงินลงแรงนะคะ ไปเดินเลือกซื้อของที่คิดว่าผู้ประสบภัยจำเป็นที่จะต้องใช้
ค่ะ
ซื้อเองช็อปเองเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาแพ็คลงถุงเอง
อ๋อ
แพ็คเองกับมือเลยได้ 50 ชุดนะคะก็ถือว่า
เพราะฉะนั้นใครที่ได้ถุงสีชมพูแบบนี้มาจากเชอรี่
ค่ะ
แพ็คเองกับมือ
เดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่ด้วยนะคะไปลองฟังกัน
ก็อยากจะเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะที่ทำให้พี่ๆทุกคนแบบ ต่อสู้กับอุปสรรคหรือว่าอุทกภัยครั้งนี้ไปให้ได้นะคะก็อยากให้ ความทุกข์ใจครั้งนี้มันผ่านไปโดยเร็วอะค่ะ
เชอรี่นี่สนิทกัน
อ๋อเหรอคะ
เคยถือพานด้วยกันที่ธรรมศาสตร์
อ๋อ
หลังจากนั้นบอกทุกคนว่าสนิทกันมาตลอด
ค่ะ
แล้วเขารู้จักคุณไหมเนี่ยตกลง
แล้วเขาสนิทด้วยไหม
เจอเชอรี่ล่าสุดแล้วอ้าวเราเคยถือพานด้วยกันเหรอ เชอรี่
เดี๋ยวนี้คุณชมมาต่อไปก็จะบอกว่าสนิท
สนิทกัน
สนิทกับคุณชมมีรูป
สนิทกันแล้วสนิทกันแล้ว เดี๋ยวแลกเบอร์นิดนึง ถามน้ำท่วมหรือเปล่า
อ๋อจะได้ไปกู้ภัย
ข่าวต่อ